แล้วละจ้า ก็อันเฟอของเฮาพี่น้อง เฟอเนื้อหมูเด้อพี่น้อง ถั่วงอก ผักกับของเฮาแล้วก็ผักบัวเจียวพี่น้อง มามากินนำกัน
สบายดีป้าลุง
สบายดีเด้อจ้า มาพบมาพ้อกับสาวอึ่งโพนสะอาดคือเก่าพี่น้อง หายหน้าหายตาไป อากาศก็หนาวพี่น้อง มามากินเฟอยามแลง ตะเว็นกะกำลังสิตกดินพี่น้อง น้องก๊อฟเพิ่นนอนลัดเลงเลยพี่น้องเด้อ เห็นอัน <laughs> ช่องเขาเจ้ากินพี่น้องคิดยาก ก็เลยอันซื้อมาอันเฮ็ดกิน ผักหมากเผ็ดเจียว แต่ว่าเข้าตู้เย็นแล้วมันก็เลยก้อนวันนี้พี่น้อง อากาศหนาวเด้อมื้อนี้เด้อ อากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาว ใส่ใต้ถั่วงอกน่ะ เสียดายบักนาว เออ นี่พี่น้อง ผักนาวกระดุม ยั่วๆ จ้า กินแบบสไตล์คนบ้านนอกแหละพี่น้อง น้องก๊อฟเก็บตัวป่วนหั่น หลับ อากาศหนาวแล้วพี่น้อง หายหน้าหายตาไป บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง ทำกินเอง แซ่บอยู่พี่น้อง ใส่ขนอหลายๆ <laughs> มันก็เลยนัว ถ้าบ่ใส่ขนอหลายก็บ่อยากปานใดเด้อพี่น้อง ใส่ขนอหลายๆ มันก็เลยนัว มันก็เลยแซ่บ ผักกับของเฮา มีหอมบั่ว หอมป้อม หวานพี่น้อง ถั่วงอก เห็นซ่องเขาเจ้ากิน เลยคิดอยากนำ บ่มีไม้ทู บักเผ็ด นัวคักเนาะ แซ่บบ่ตาย
แซ่บ กินแล้วบ่เว้าหยังแล้วป้าลุงเอ้ย กินอย่างเดียว
หวานถั่วงอก นัวนัวนะมัน กินข้าวแลงพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ ลืมเอิ้นพี่น้อง กินเฝอพี่น้อง บ่าวเขียวเพิ่นน่ะย้ายออกแล้วจากบ่อนบ่าวแพนเฮ็ดงานพี่น้อง เพิ่นได้งานใหม่ เพิ่นไปอยู่กับบ่าวแพนแล้ว ไปเป็นงานก่อสร้างบ่เขียวพี่น้อง แบบว่าขายลูกชิ้นมันเพิ่นบ่ถนัดกับมันหิวตะนอนพี่น้อง ก็เลยหางานที่เหมาะสมกับตัวเองนะพี่น้อง บ่ว่ากัน ถ้าอื่นกับ บัตรได้ซื้อกับไปพี่น้อง เฮือนนี่กะ สิให้สต้อยมาอยู่ให้มาอยู่กับน้องใต้อยู่กับน้องก๊อฟอยู่กับ ฟ้าใสพี่น้อง ไปใส่หนี้ใส่สินจุบแล้วก็ กลับมาพี่น้องเอ้ย ชีวิตเฮาต้องเล่น ต้องสู้พี่น้อง ไปจัก ปีหนึ่งแล้วกลับมาพี่น้อง มีซึ่งมีฮอน จังกลับมาเฮ็ด YouTube เต็มที่อีกพี่น้อง ช่วงนี้ก็เฮ็ด ครึ่งๆกลางๆ บางเทื่อกับพี่น้องอาจรำคาญเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเห็นแล้วผัดบ่เห็น <laughs> บางคนก็หงุดหงิดเนาะที่แบบ เคยติดตามสะอึ่งแล้วผัดบ่เห็นซบ่เห็นคลิปสะอึ่งลงนะพี่น้อง ซึ่งเข้าใจได้พี่น้อง ก็เข้าใจความฮักความแพงที่พี่น้อง FC มอบให้ พอสะอึ่งบ่ลงคลิปโอ้ยสะอึ่งหายไปใส่อีกแล้ว <laughs> ขอบคุณทุกๆคนแหละพี่น้องให้กำลังใจมา เฮาเป็นหนี้คนเฮาต้องจ่ายพี่น้อง เป็นหนี้บุญคุณคนก็ต้องทดแทน ถ้าเป็นหนี้คนก็ต้องจ่าย ไผกระทำที่บ่ดีนำก็อโหสิกรรมให้พี่น้อง ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างมีชีวิตของไผของมัน แซ่บพี่น้อง มีก็ไม่ได้เซาซี่นะพี่น้อง วันที่ 27 สาวอันแสงมหาไซโทรมาชวนสาวอึ่ง ไปขึ้นเฮือนสาวอ้นน้อยอยู่เซโนพี่น้อง ทำอิดก็ว่าสิอยากไปเลยพี่น้อง แต่ใจหนึ่งก็บ่อยากไป บ่มีเงินพี่น้อง แค่ว่าสาวอึ่งมันมีของซอยขึ้นเฮือนขึ้นซานนะพี่น้อง แบบเกรงใจเพิ่น อยากไป เรื่องใจจริงเขาอยากไปพี่น้อง แต่ว่ามันเฮา งบเฮาบ่เพียงพอแบบไปซอยเพิ่นนะพี่น้อง เขาแสดงมาให้กำลังใจแบบบ่มีก็ไป เห็นหน้าก็เขาก็ดีใจ <laughs> ถึงเอื้อมแล้วมัน ถึงบ่มีแนวซอย เห็นหน้าก็ดีใจว่ะ <laughs> ว่านั่นพี่น้องให้กำลังใจเดียว ปัญญาบ่มีก็บ่มีอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่า บ่แม่นตอแหลนะ แบบมีอยู่พอได้กินได้จ่าย ประหยัดประยอมกินในครอบครัวนะพี่น้อง ซึ่งก็มีภาระหลาย คันไปขึ้นเฮือนหมู่ก็ไปมือเปล่า ก็จักจั่งใด ทำอิดก็บ่อยากไปนะพี่น้อง เพิ่นก็โทรมาฮอดขึ้นเฮือนขึ้นซาน ตามมารยาทเพิ่นละพี่น้อง คนเคยอยู่เคยกินนำกัน แม่จี้โทรมาฮอดพี่น้องฮอดขึ้นเฮือน สาวอุ่นมหาไซ บ่ให้ทิ่มให้ปะกันเป็นเอื้อเป็นน้องกันคือเก่าแล้วเพิ่นว่าฮักแพงกันคือเก่า เออสะอึ่งกะนับถือเพิ่นคือเก่าแล้วพี่น้อง ฮักแพงเพิ่นคือเก่าแล้ว แต่ช่วงนี้กับมันบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปกับบ่ค่อยได้ไปมาหาสู่กันปานใด หนึ่งมาก็มีภาระครอบครัวหลาย ไปกับ บ่มีหยังละติดไม้ติดมือไปเด้อ สิไปด้วยน้ำจิตน้ำใจแบบ รอยยิ้ม ให้กำลังใจดีใจน้ำเพิ่นพี่น้องขึ้นเฮือนขึ้นซ่านก็ดีใจหลายพี่น้อง บ่มีหยังสำคัญบ่มีหยังหรอกพี่น้อง มีแต่ รอยยิ้มสะอึ้งนั่นแหละสู้ เพื่อกะสิซอยเงินเพิ่นเอา 10-20 พันแหละพี่น้องเฮาบ่มี ใครมีเงินเถอะเว้ย ซื้อผ้าห่มโตๆไปพี่น้องไปซอยเพิ่น ซื้อผ้าห่มซื้อหมอนพี่น้องขึ้นเฮือนใหม่ ขึ้นเฮือนใหม่มีแต่ของใหม่เบิดเลยพี่น้องเอ้ย ซักใส่ผู้มี สิไปพร้อมสาวแสงไปพร้อมพ่อแอ พ่อแอกับ ไปมื้อที่27พี่น้อง ไปมื้อที่27รถกะ ยินข่าวว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเหมาให้แล้ว รถรางก็บ่ได้เสียเงินพี่น้องไปมาฟรี ซึ่งก็บ่มีหยังดอก สิเอาเหือแห้งละซอยพี่น้อง ให้น้ำจิตน้ำใจเฮา เอาแห้งละซอยเพิ่น เพิ่นกับ เฮาบ่มีเนาะ เพิ่นก็มีน้ำใจฮอดเฮา เฮาก็ เอาน้ำแห้งแห้งล่ะ ซอยเพิ่น มันมืดแห้งพี่น้อง ได้หูได้ตาพี่น้อง ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อจ้า คลิปนี้ก็ว่าสบายดี มันมืดแห้งแล้วพี่น้อง
บ๊ายบาย